สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชม มะพร้าว มะพร้าวต้นสูงสูง นี่ครับ สูงมาก <laughs> ดกมากครับนี่เนี่ยต้น มะพร้าวมะพร้าวดกมากเลย
แก่ยากแก่เย็นนะ
ฮะ
แก่ยังไม่มีเนื้อนั่นน่ะ
เนี่ย
พวงนั้น
เออ มะพร้าวอย่างนี้ น้ำหอมหรือพื้นเมือง ดกมากเลยครับ มะพร้าวดกมากต้น พอท่วมหัวนี่ เอามือจับเอาก็ถึงนี่ โอ้มีกี่ลูกนี่ หนึ่งสองโอ้นับไม่หวาดไม่ไหวเลย สองสี่หกแปด10โอ้20ลูกอะฝั่งนี้10ฝั่งนู้น20กว่า ปาดที่โทแซงนี้ แซงนี้20กว่าลูกโอ้แซงเดียว ฮะ
หมูปลา
มีปลาไหม
ไม่มี
ไหนปลา โอ้บ่อปลา ไหนปลา ไม่เห็นตัวปลาเลยมันมืด จ้า ฮะ วันนี้ไปโรงเรียนไหมจ้า
ไป
ไปเหรอสวัสดีหน่อยจ้า โอ้น่ารักมากเลยหนูชื่ออะไรจ้า หนูชื่ออะไรจ้า หนูชื่ออะไรจ้า
หนูชื่อน้องเกียร์
พูดชัดๆสิ ชื่ออะไรนะ
น้องเกียว
น้องเกล
น้องเกียวค่ะ น้องเกียวค่ะ
โอ้น่ารักน่ารักอ้าว จ้า อ้าวไปยืนคู่กันสิ ใครสูงกว่ากันเทียบกันดูสิ
ดูนี่สิ
โอ้ดอกมะม่วงดกมากเลย
นี่
มะม่วงดอกมะม่วง
เอาจับได้ไหนอ่ะ
อ่ะ จับถึงหรือเปล่าเอาชิดๆกันสิ
โอ้ย
นะยืนใกล้ๆกันใครสูงกว่ากันใกล้ๆเออหันหน้ามามองกล้องโอ้น้องเกลสูงกว่านิดนึง
ไม่ใช่พี่เกดเอ็นตัวไงพี่เกดยืนตรงๆที่ลูก
ยืนตรง ไม่ต้องเอ็น
เออ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
หันหน้ามาฮะไม่ใช่ไม่ใช่หันหน้ามา
เออ
ใกล้ๆกันหน่อยใกล้กันหน่อย
ใครสูงกว่ากันไม่ต้องย่อจะได้
เอาพี่น้องเกลยืนดีๆเร็วๆจะได้ไป
เออเกลสูงกว่านิดนึง น้องเกลสูงกว่านิดนึง
หวานหน่อย
ไปขึ้นเลย
ไปโรงเรียน ได้เวลาแล้วไป เกสซี่ ดูอะไรเกสซี่น้องดูอะไร ไหนปลา ไม่เห็นตัวปลาเลยมันมืด
มันน้ำลึกอ่ะ
อ๋อนู่นนู่นนู่นไปโรงเรียนกันเถอะ ฮะ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ไปโรงเรียนก่อน